จังหวัดจันทบุรีครับให้การต้อนรับผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยและคณะในโอกาสเดินทางมาตรวจติดตามงานในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายครับ ที่ห้องประชุมสี่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายธานีสามารถกิจผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขตตรวจราชการที่เก้าเดินทางมาตรวจติดตามงานในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีโดยมีนายเกรียงเดชเข็มทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและชี้แจงผลการดำเนินงานตามโครงการต่างๆที่ได้รับมอบหมาย ร่วมชี้แจงและสรุปผลการดำเนินงานดังกล่าวรวมถึงชี้แจงเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคในโอกาสเดียวกันนี้ด้วย สำหรับผลการดำเนินงานของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีได้ดำเนินการจัดการประชุมซักซ้อมแนวทางปฏิบัติในการเตรียมความพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเนื่องจากช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มรูปแบบและจังหวัดจันทบุรีถือว่าเป็นจังหวัดที่มีปริมาณฝนตกชุกและมีโอกาสเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดังนั้นเพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นลดการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมทั้งซักซ้อมความเข้าใจของเจ้าหน้าที่หากเกิดเหตุการณ์จะได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที โดยผู้ตรวจราชการได้ให้ข้อเสนอแนะว่าการจัดซ้อมแผนให้ดำเนินการอย่างจริงจังและให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมให้มากๆด้วย ส่วนทางด้านศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดจันทบุรีได้ดำเนินการจัดการอบรมโครงการพลังแผ่นดินตาสับปะรดเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลท่าช้างตำบลเกาะขวางตำบลจันทนิมิตรตำบลคมบางตำบลบางกระจะตำบลแสลงและตำบลคลองนารายอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเข้ารับการอบรมเพิ่มพูนความรู้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ไปแล้วและจะดำเนินการต่อให้เต็มพื้นที่ต่อไป ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดจันทบุรีซึ่งรับผิดชอบเกี่ยวกับโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือ โอท็อป ปัญหาที่เกิดขึ้นยังเป็นปัญหาด้านการตลาดโดยเฉพาะการส่งออกผู้ขายและผู้ซื้อยังมีอุปสรรคด้านภาษาและการแลกเปลี่ยนเงินตราซึ่งจะได้หาวิธีแก้ไขในโอกาสต่อไป